ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมไก่โต้งก็รับหน้าที่มาตรงนี้ครับพามาดู The New เจ้าช้าง Harvester ครับอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับอยู่ในเขตของตำบลปักกลัดครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่
สงัดมายังครับ
คุณพี่สงัดมายังครับ วันนี้ รถคันนี้เล่นเป็นคันแรกเลยใช่ไหมครับ
คันแรกครับในชีวิต
คัน แรกในชีวิตก่อนหน้านี้คุณสงัดทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำนานี่นะ
ทำนา
ครับ
ทำนาทำเป็นเกษตรกรเนาะ
เกษตรกร
ครับแล้ว นึกอย่างไรทำไมถึงมาเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่รถผมโดยตรงเป็นของกลุ่มครับ
ครับ อ๋อกลุ่มกลุ่มอะไรครับ
กลุ่มธนาคารหมู่บ้าน
อ๋อเป็นกลุ่มของธนาคารหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรครับ
ครับ ครับ หมู่บ้านตะโม่
หมู่บ้านตะโม่
ครับ
เป็นการรวมกลุ่มของประชาชนกันตรงชาวบ้านกันตรงนี้
ชาวบ้าน ครับ
ก็เอาเงินตรงนี้มาออกรถเกี่ยวเพื่อ
ใช่เป็นเงินฝาก
เป็นเงินฝากหารายได้เพิ่มเป็นการปันผลให้เขา
ใช่ ใช่ใช่
แล้ว ทำไมถึงเลือกมาเป็น ลงทุนเพิ่มในการซื้อรถเกี่ยวนวดข้าวครับ
คือจริงๆเราเราปล่อยเงินกู้
ครับ
เราปล่อยเงินกู้ด้วยแล้วก็ซื้อของให้เกษตรกร
ครับ
พวกปุ๋ยพวกยาเนี่ยให้เกษตรกรพอดีเงินเรามันเหลืออยู่
ครับ ครับ
อ่าเรามันเหลืออยู่เราก็ต้องมาคุยกับกรรมการว่าเราจะบริหารจัดการยังไงกับเงินก้อนนี้ครับ
อืมเพื่อเอามาลงทุนปันผลได้ดีขึ้น
เพื่อต่อยอดให้มันได้
ได้งอกเงยขึ้น
อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วทำไมถึงมาเป็นรถเกี่ยวข้าวล่ะครับมีมี
คือเราดูบุคลากรก่อน
ครับ
ขั้นแรกเลยอ่ะเพราะว่าเด็กอยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่มีงานทำก็มาสมัครเป็นคนงานใน
ครับ ครับ
โรงงานคือเรามีโรงงานอยู่
ครับ
โรงงานน้ำ
อ๋อทำน้ำด้วยครับผม
โรงงานน้ำด้วย
ครับ
นะแล้วก็มีปั๊มน้ำมันมีร้านค้า
ครับ มีหลายอย่างเลย
เราเรามีคนงานอยู่สิบกว่าคน
ครับ
ทีนี้เนี่ยคนงานของเราเนี่ยเราดูแล้วว่ามี ความสามารถในเรื่องของขับรถเกี่ยวข้าว
อืมเขาเคยขับมา
ใครเขาเคยขับมาแต่ตอนหลังเนี่ย
ครับ
ก็ตกงาน
ของครับผม ตอนนี้ครับคุณสงัดเอาตรงๆเลยว่ารถเกี่ยวในท้องตลาดเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อเนาะ
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเจ้าช้างไวไฟครับ
คือเราต้องถามคนที่ใช้อะ
ครับ
โดยเฉพาะคนขับ
ครับ
คนขับเขาจะรู้ดีว่า อันไหนที่มันดี
อือหือ
มันไม่ดีเขาขับดีคนแล้วก็ต้องถามคนที่เกี่ยวด้วย
ครับ อืมเจ้าของนา
เจ้าของข้าวว่า ใช่ ว่าอันไหนที่มันดีกว่ากันแต่ส่วนใหญ่เขาจะถามคนขับมากกว่าเพราะคนขับจะรู้ดี
อืม ครับ ครับแล้วคำตอบคือ
ก็จะเป็นเจ้าช้างครั้งแรกเลยเจ้าช้างแต่เราก็ไปดูทั้ง
อืม ครับ ครับ
อ่าอะไรนะ
ครับ
อะไรพวกนี้ก็ไปดูมา
ครับ ครับ
ตกลงอันสุดท้ายก็มาอยู่ที่เจ้าช้าง
เป็นอย่างนั้นตัดสินใจนานไหมคุยกัน
ไม่นานสองสามวัน
ไม่ สองสามวัน
เพราะตกลงก็จะซื้อก็หาข้อมูลเลยถามคนที่เคยใช้เลยถามพรรคพวกเลยมันมันรู้อยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม ครับ
แค่ถาม โทรศัพท์ถามกันวิ่งไปคุยกันก็ได้ข้อมูลแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เลยไปที่โรงงาน
ใช่ไปที่โรงงานเลย
ตัดสินใจออกยังไงเงื่อนไขเงินสดหรือเงิน
เงินสดเลยคุยกันตั้งแต่ประชุมแล้วว่าซื้อเป็นเงินสด
ซื้อเงินสดเลย
ซื้อเงินสดดีกว่า
วันนี้ก็เลยลงทำงาน
ครับ
คนดูแลกี่คนครับ
สองคนฮะ
สองคนเนาะตอนนี้วันนี้กี่ไร่ครับ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่แล้วมีแผนการในการรับจ้างเกี่ยวข้าวยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้เราคงยังไม่มีแผนการเพียงแต่ว่า ต้องให้คนที่เขาจะเกี่ยวข้าวมาติดต่อเราเพราะจริงๆแล้วเรามีสมาชิกที่เป็นเกษตรกรในหมู่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
เยอะอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาที่เขาเป็นสมาชิกของธนาคารหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อมีอยู่แล้ว
ก็เขาก็จะมีอยู่แล้วครับเขาก็จะรอว่า จะออกเมื่อไหร่
ครับผม
จะมีเมื่อไหร่
โอเคครับ
นั่นเอง ครับ
ก็วันนี้ก็ลงงานวันแรกนะครับครับก็คงรบกวนเวลาพี่สงัดเท่านี้ก่อนละกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ